ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
บางทีขับขับไปพอเจอไฟแดงปุ๊บเวลาก็เปลี่ยนแล้วใช่ไหม
อืม แบบเมื่อวานที่จะมางานน้องเบสอะค่ะ
อืม
จี พี เอส บอกครึ่งชั่วโมง เอาเข้าจริงเกือบชั่วโมงอะ
ใช่ไหม
อิ่มมาก
อิ่มมาก อิ่มมากแล้วก็ 困了
Sleeping.
sleepy
Sleep วะ
Big.
ช้อปปิ้งไหม
อืม
ช้อปปิ้งไหม
ช้อปปิ้งที่ไหน
แถวแถวเนี้ย เอ็มคอเทีย เอ็มโพเรียม
เป็นคอเทีย อืม
เอ็มบ s ซี่
Support ขุยอัน shopping.
support
Support support ขุยอัน go to shopping.
หน่อยนะคะ
หนุ่ยนะคะหนุ่ยนะคะ and หนุ่ยนะจ้า what same same ใช่ไหม
เหนื่อย
หน่วย
น้องถามว่าทำไมไม่ได้ไม่
Support ผู้หญิงคนนี้หน่วยได้ไหมคะได้ไหมคะได้ไหมจ้า
ไม่ได้กิน ไม่ ไม่ได้กินข้าวทำไมต้องพูดว่าทำไมไม่พูดว่าไม่มีกินมันต่างยังไง you you ask me ทำไมไม่ทำไมไม่ใช้ไม่มีใช่ไหม why
อื ม
why don't use ไม่มีไม่มีอาหารเช้า
ไม่มีอาหารเช้า
เขา อืมคือเขาต้องการจะสื่อว่าเขา
อ่า
ไม่ใช่ไม่มีทำไมอีกไม่ได้
ไม่ได้กิน
อ่า
กินไม่ใช่ไม่มีกิน
ไม่มีกินไม่มีกิน就像是ไม่มีกิน 像是
没有啊，你看没有吃，
没有吃
嗯，ไม่มีกิน没有吃
ยังไม่ได้กิน这样
ยังไม่ได้กินทำไมอีกไม่ได้ไม่ได้是不能吃ไม่ได้
ไม่ได้就是不能吃是
对，不能吃
如果ยังไม่
没有吃
还没有吃就是ยังไม่ได้กินถ้าไม่มีกิน 就像是你你没钱去买东西吃这样啊
ยังไม่ได้กิน 啊哦ไม่มีกิน
嗯
ไม่มีตังค์ buy food
嗯ใช่
good good ไม่มีกิน good good
ไม่มีกินก็คือไม่มีตังค์ไง
เออไม่มีตังค์ good <laughs>
เรียงไปหน้าไปหลังอยู่ภาษาไทย
哎，怎么说脏话？怎么回事？干啥呢
No big นะ
ขอเมนูน้ำหน่อยนะคะ
？Big 来，嗯。
พี่พงษ์ no big
People no big 晶晶，so tall,
เก้า ห้า
very tall.
หล่อนะ
พี่พงษ์เก้าห้า
了呢？
next month แปดห้า
แปดห้าตอนนี้เก้าห้า
ขอขอหนูสั่งน้ำผลไม้หน่อยค่ะเอา เอาสับปะรดปั่นค่ะ I I I order
OK OK。
你要什么饮料吗？
อืม อิ่มมากแล้ว
อิ่มมากเลย
อิ่มมากเลยไม่ได้กินเลย
อิ่มมากเลย want want shopping ใช่ไหม
อืม want go to shopping
ไม่ใช่ไม่ได้กินอยู่มาเซกินไม่ได้แล้ว
กินไม่ได้แล้วฉันอยาก
อิ่มอิ่มอิ่มมากกิน
ไปช้อปปิ้งแล้ว你刚刚意思不是你没有钱才卡
ไม่ได้กิน就是没有吃这样嘛
ไม่ได้กิน
กินไม่ได้
กินไม่ได้แล้ว
แล้ว อืม还有这个虾ไม่กินแล้วเหรอ
อันนี้อร่อยไหมอันนี้โอเคไหมเอาอร่อยไหมอันนี้
อร่อย
เอ่อ in your room for tonight ไหม package this
今晚上吃吗？
เอาไหม
打包。
นี่ไม่อ้วนนะ
ได้ค่ะอืมต่อไปก็ขอด้วยนะ
嗯。
อันนี้ให้ให้น้องเอากลับไปกินกลางคืน
เอามีชา
อันนี้ด้วยไหม
你要打包什么虾跟什么？跟那个牛肉。嗯。
不知道
กูดกูดกูด
不不不要浪费浪费。
มีคนรับผิดชอบแล้วค่ะ
อืม
อาหารสองจาน
อืม
for tonight
อ่ะถั่วนี่แม่ห่อ
ของอะไรบ้างอะ
แม่ห่อถั่ว
แล้วมีปลา
ปลาด้วย อันนี้ด้วย
ปูหมดแล้วเนาะ
บิ๊กบิ๊กเปาเอาไหมบิ๊กเปา
บิ๊กเป้า
กรุงเทพเหรอ
เขาอยู่เขาอยู่กรุงเทพอยู่โรงแรมแถวนี้เลย
อ๋อ
แต่อยู่กรุงเทพยังมีพี่แจนมีอะไร
ก็เลือกโรงแรมใกล้ใกล้ใกล้แจนเลยค่ะแต่ว่าวันเนี้ยแจนแบบมารับช้า เพราะว่าแจนมาจากสายสี่
อืม
ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรเลย
โทษนะคะ
เพิ่งมา ถึงแป๊บเดียวเหมือน
I say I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  pick you late
กัน
อ่า so late อืม
because because I'm from so far อืม
อืม
I'm say sorry
No because ขุยอัน not wake up อ่ะ sleep ใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs>
คิมดูสิ
ขุยอันขุยอันตามหนูตั้งแต่บ่ายสองอะค่ะ
อืม
I I I tell you you call me เอ่อ two p m
แยกกันใช่ไหม
go where go where
อืม
แยกกับไอ้
อันนั้นของน้องอันนี้เรา
โรแลนด์
มากินไหม
ไปภูเก็ตไหมภูเก็ตภูเก็ตภูเก็ต same same พัทยา but so far
อ่า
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 ไม่รู้จัก
เคยไปไหมภูเก็ต
ไม่เคย
有去过吗？不知道
ไม่มี
ภูเก็ตสวยนะสวยกว่า
สวย
Other other
พัทยา
อ๋อ
country
普普吉岛
不知道嗯
不知道อ๋อ
คนจีนเขาเรียกฟูจิเต้าเหรอคะ
ไม่มี 不知道
不知道对เต่าก็คือเกาะไงเกาะภูเก็ต
many many เอ่อ tourist อะ
อืม next time go I think beautiful
很多游客嗯
อืมสวย I think สวย
他约你去普吉岛去玩嘛
อ๋อได้ค่ะ go play Good. You อิ่มอะไรพี่เจพี่เจอิ่ม
คอมเมนต์
ฮะ
ตอนแรกอิ่มจังตังอยู่ครบนี่เขาบอกอิ่มจังห่อกลับ อิ่มจังห่อกลับบ้าน
ใช่
พี่พงษ์แปลแล้วหนูแปลไม่
ยิ้มเหลืองเหรอ
อะไรคะ
ใครคอมเมนต์
คอมคอมเมนต์อะไรอ่ะอิ่มอิ่มจังตังตอนนี้อิ่มจัง
อิ่มจังตังอยู่ครบ
ตัง อิ่มจังตังอะไรนะ
เอ๊ะอิ่มจัง
จริงจังห่อกลับ
อิ่มหอกกลับ
ตังอยู่
ตังอยู่ครบ
บ้าน
อิ่มจังตังอยู่ครบ no no อิ่มจัง
อิ่มจังตังอยู่ครบ
อิ่มจังห่อกลับบ้าน
อิ่มจังก็ปักปัง
อิ่มจังห่อกลับบ้าน
อิ่มจังหอกกับปั๊ม
อันนั้นใคร
กลับบ้าน
กับปั๊ม
you know กลับบ้านไหมกลับบ้าน
ยุ้ยอ่ะ
อ๋อกลับบ้าน
ยุ้ย
อิ่มจัง
ไปสอยอ่ะ
มะม่วงที่บ้าน
พี่ back home
อ๋อ
อิ่ม
不是那个，他们说那个吃饱了还要打包的。
อิ่มจังใช่ค่ะ
Some some people say อิ่มจังตังพี่พง
กลับบ้าน
อ๋อไม่ใช่ว่าเป็นใคร
นะคะลากเขามานะคะ
อิ่มจังห่อกลับบ้าน
อิ่มจังอิ่มจังตัง
อิ่มจัง อิ่มจังตังกลับบ้าน
อิ่มจังตังพี่พงอยู่เนาะ
อิ่มจังตังพี่ปง อิ่มจังตังพี่พง
ทำไมอ่ะทำไม
ทำไมครั้งนี้ is you are two people photo
ฮัลโหล
อะไร
ใช่
คำนี้ is you are two people photo
เอ้าแน่นอนคอนเน่
ครับผม
No
like me อ่ะคอนเน่ is my F C คอนเน่ is my F C
เออ he like me No my F C อ่ะ
ใช่ครับ
ทำไม
เอ้ย my F C อ่ะ
ใช่ครับซาลิมาครับ
No she say is she's my F C
ไม่ใช่อ่ะ
ได้ครับผม ทำอะไรบ้างครับ ที่ สาขาไหนครับ
I wanna go to M ใช่ค่ะ go จริงๆ go go
ป่าตองเอ่อถ้าเป็นช่วงเช้าเป็นจังซีรอนจะสะดวกไหม ได้ครับได้ครับสิบโมงสี่สิบห้า ชื่อลูกค้า นะครับทำอะไรบ้างครับ
แล้วก็กลับไปก็อยู่โรงแรมคนเดียว
ใช่
อ๋อได้ได้ได้ครับผม
แต่ว่าเดี๋ยวคิดว่าน่าจะพาเขาไปซื้อของ
ได้ครับชื่อคุณลูกค้านะครับ
จะซื้อเห็นว่าจะซื้อตั้งแต่ตอนอยู่พัทยา
อืม
ไม่บอก
J
ฉันรู้
รู้อะไรอะ
A J
รู้
What you say what what you think อืม
关键是你平
หืม
T H A นะครับผม
ซื้อของใช้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่อืมน่าจะไม่รู้ไม่รู้เขาจะเอาอะไร
อ่าเป็น T H A
แต่ตอนมารีบมาไม่ได้ซื้อ
อืม
ใช่ครับผม ครับ
M V two M two M แล้วจริงๆ
สิบโม งสี่สิบห้าสามท่านที่จังซีรอนครับ
Go home ไม่มี two M I think
ซาลีมาใช่ซาลีมาครับ ครับครับสวัสดีครับ
送 U to B ไม่มี ทู เอ็ม หนึ่ง点เก้า
เขาบอกภูเก็ตอร่อยใช่ไหม
อืม
หนึ่ง点เก้าหนึ่ง 点เก้าไม่มี
หมูเปาภูเก็ตอร่อยใช่ไหม
ทู เอ็ม
อืมอร่อยสุดแล้ว
ใช่อร่อยที่สุดแล้วจริงที่
อืม
I think 你的
ไม่อร่อยสักอย่างเลย สู้ภูเก็ตไม่ได้
这
ของภูเก็ตอร่อยที่สุด
แต่หนูชอบกิน
是
ภูเก็ตมีสาขาไหม
松，这是松，
โรงแรม อะไรอ่ะตรงริมน้ำอะค่ะ
这
ตรงเจ้าพระยา
ร้อยสอง
มันดารินเหรอ
อะไร ไม่ใช่
这ร้อยสอง
อะไรนะ ไอตรงนี้ก็อร่อยใน แมริออทก็อร่อย
เจ็บสี่สองเค
มาริ
อร่อย
วันนี้ได้ไหมคะ
ออทใช่ไหม
ใช่กินกิน ในโรงแรมอร่อย
Wait today night จริง
คุณแจนบอกว่าซุปเนี่ ยอร่อยใช่ไหม
Today night ได้คะ
ซุปเมื่อกี้อร่อยหนูชอบ
ภูเก็ตอร่อยกว่านี้อีก
หรอ
กลมกล่อมแบบอร่อยจริง
อืม
ซุปผักใช่ไหม
ๆไม่ซุปเป็ดที่ว่าเอากระดูกเป็ดไปซุปกับผักกาดดองอ่ะ แต่นี่เค็มทุกอย่าง
Tomorrow 啊
ต้อง complain
，You are always 搞话钱。
หรือว่าเขาเป็น
Say yesterday, yesterday, say today, say today, today, say tomorrow.
taste คนแถวนี้หรือเปล่า
换第三个，
น่าจะ
อันนี้ป่านะคะ ค่ะ
搞话钱。
อันนี้เป็ดค่ะแล้วก็นี่ซุปมะ
嗯
อันนี้ของน้องมีกุ้ง
อืมอืม
แล้วก็มีเนื้อนะคะแล้วก็มี
กุ้งเนื้อโอเค
เอก
กุ้งเนื้อแล้วก็อะไรนะ
เอ่อเนื้อ เนื้อกับ เนื้อแล้วก็
อ๋อ
เนื้อเป็ดไม่ได้ใส่
ฮะ เป็ด
เนื้อเป็ด
เอาไม่ใช่ เอาเนื้อ
แต่ให้น้องทาน
เอออย่างนี้
อืม
อืม ฮะ ก็เนี่ย
哎呀，晶晶，荧光妈呀，推荐你妈妈，
เนี่ยอิ่มจังห่อกลับบ้านอ่ะ
快闹别啊！
อิ่มจังห่อกลับบ้านนี่ไง
เออน้องเอาปลาด้วยเหรอคะ
ไม่
ไม่ใช่ค่ะปลา
เนี่ยของน้องเอาแค่กุ้งกับอันนี้
อ๋อโอเคพอแล้ว
กุ้งกับเนื้อ
โอ้โอ้น้ำหกน้ำหก ไอ้ร้านอายัด ตรง ลามาด้าพลาซ่าตรงเจริญกรุงอะค่ะ
ไอ้ยะ
อ่าอ่าไออาใช่ใช่หนูเรียก <laughs> นั่นแหละอันนั้นอะไรอร่อย
เป็นอาหารจีนเหรอฮะ
ใช่อาหารจีนเลย ตอนหนูแต่งงานอ่ะ เขาก็หนูก็นัดที่ห้องอาหารที่นี่
อืม
แต่ไม่ใช่ที่ตรงไปนัดที่มาริออต นั่งเขาเรียกไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรคุยกัน ที่นัดผู้ใหญ่มาคุยกันเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
สู่ขอสู่ขอ
<laughs> นั่นแหละในในที่มาริออตเนี่ยแหละค่ะร้านอาหารจีนแล้วแบบบ้านแฟนเป็นคนจีน
อืม อืม
เขาเขาก็บอกว่าเฮ้ยอร่อยแต่บ้านแฟนเป็นจีนฮ่องกง อร่อย
ไม่เราก็ชอบกินอาหารจีนนะแต่
จีนฮ่องกงจะฟิวชั่นหน่อยนึงไง
เรารู้ว่ามันจะ
อืม
อร่อยอ่ะ
อาหารเขาจะฟิวชั่นหน่อย
อร่อยจริงๆอร่อย
แต่อันนี้ก็อร่อยที่นี้จริงๆก็โอเคนะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ